สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ Arramboy Channel ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ก็ จะมีเสียงก่อสร้าง นิดๆเนาะ หลวงตาตัดปูน ส่วนนางก็เล่น หน่อยอาบน้ำเสร็จช่วงยามเช้า ก็เล่นอยู่ข้างศาลา เอราวัณ น้องฝนก็เล่น ดิน ก็มัดให้เล่นดินทรายเนาะ ช่วงเช้าๆเนาะอากาศ เล่นดินทรายตากแดด เหมือนกลับไปเที่ยว เที่ยวทะเลทรายเนาะนี่ มีแต่ทรายเนาะ <laughs> ทะเลทราย กับน้องสายฝนนะครับ ที่หน้าศาลาเอราวัณช่วงเช้าๆ แล้วก็ดู หลวงตาทำงานไปด้วย ดูหลวงตาทำงานไปด้วย นี่ก็อยู่หน้าพระใหญ่ของเรา เห็นมะมาก็จะเดินหามะเลย น้องฝนก็เล่นทรายเนาะเล่นทราย อยู่หน้าพระใหญ่ ส่วนหลวงตาก็ทำหน้าที่ ทำงาน เหมือนเดิม นี่ หลวงตาก็ตัดปูน วันเราจะมาบอกบุญเนาะ วันที่ 9เนาะวันที่ 9ทางวัดป่าเจียงจะเททอง เสียนพระเนาะเททองเศียรพระ ก็ ใครจะมาร่วมบุญกับ ช่อง Arramboy Channel ก็ เชิญได้ หรือว่าติดต่อทางหลวงพ่อก็ได้เนาะ มันก็น้องสายฝนก็ เล่นทราย สักหน่อย เดี๋ยวค่อย ไปอาบน้ำ ปล่อยให้เล่นช่วงเช้า ความสุขของเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อย ปล่อยให้เล่นทราย ถูถู แม่ FC ท่านใด เข้ามาดู การบันทึก ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้กับหลวงพี่ด้วยเด้อ ให้กับช่องน้องสายฝน Arramboy Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง Arramboy Channel ด้วยเนาะ หรือว่าพังสายฝน Arramboy Channel ถ้าชอบถ้ารักก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี นะครับขอให้ FC ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ